จ้า ทุกสิ่งอย่าง มันก็น่าจะลงตัวจ้ะ บริเวณที่พักอาศัยจ้ะ บริเวณบ้านนะ ระบบน้ำ และก็ชีวิตความเป็นอยู่ มาถึง ณ ตอนนี้แหละแกเอ้ย กำลังจะลงตัวเพื่อความสุขที่เรามีอยู่ ตามรูปแบบของคนรักธรรมชาติ ตอนเช้ามาจะก็เปิดน้ำระบบสปริงเกอร์ให้เขาได้รดสวนจ้ะ หมู่มวลไม้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมะขามเทศหวาน ไม่ว่าจะเป็นกุหลาบดอกสวย ก็ได้ความสดชื่นนะ กับอากาศแบบทุ่งไร่ปลายนา โอโซนดีๆ ที่เขาบอกว่าบรรยากาศดีต้องมีทุ่งกว้าง หายใจได้เต็มปอดอะไรอย่างกันนี่จ้ะ มีน้ำใสไหลกระเซ็นกระเด็นมาปล่อยปล่อยปล่อย จะเป็นบรรยากาศแห่งทุ่งนาบ้านนอกเรานี่แหละ พี่น้องเอ้ย มะขามเทศก็ใหญ่อย่างไวจ้ะ ปลูกไม่ทันเท่าไรแซงหน้าเขาลิ่วจ้ะ กุหลาบก็ได้ความร่มเย็นจากต้นมะขามเทศ ปีนี้ก็ออกดอกหมดปี เขาเรียกว่า ความสมบูรณ์นี่มันมีอยู่ในหมู่มวลธรรมชาติอยู่แล้วจ้ะ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ไม้จากธรรมชาติ ที่ปู่ย่าตายายเขาเรียกว่าต้นงวงช้าง ในเฟซในไลน์เขาใช้เป็นยาอะไรได้หลายอย่าง เราก็คงได้สัมผัสได้เห็นกันในเฟซในไลน์ แต่ก็บ้านฉันนี่มีหมดแทบทุกอย่างแล้ววะ ฉันว่า ต้นไม้ที่เขาเอ่ยมา เกิดจากธรรมชาติด้วย เกิดจากการปลูกของพวกเราด้วย นี่ก็ดูปะราย เห็นไหมล่ะจ้ะ ระบบน้ำที่วางเอาไว้ ถึงเวลาก็เปิดท่อมากระเซ็นฝอย รดต้นไม้ใหญ่น้อย มีแรงมีเลี้ยว ดูเรื่องนี่จ้ะ เห็นไหม นี่คือความ สมบูรณ์แบบและก็สวยงามตามวิถีชีวิตของบ้านสราวุธแกเอ้ยนะ สายน้ำกระเซ็นสู่กระแดดส่อง เป็นเขาเรียกหมอกออกมาสวยงามอย่างที่เห็นนี่แหละพี่น้องเรา ชีวิตความเป็นอยู่จะให้มันดูดีเราก็ต้องมีการปรุงแต่งนะ คือมันเป็นแนวความคิดในชีวิต แต่ละวันละวันที่เราได้อาศัยเขา เขาก็อาศัยเราเช่นเดียวกัน เพียงแต่เราดูแลเขา เราก็ได้อาศัยเขาทางด้านจิตใจเขามากมาย ทางด้านในเรื่องของผลก็มากมีจ้ะ นี่แหละก็เลยหยิบมาให้มองส่องมาให้ดูนี่แหละจ้า นี่คือชีวิตบ้านๆของฉันสราวุธ ยายวรรณา พร้อมด้วยลูกหลานในบ้านสมัยกลางเรานี่แหละจ้ะนะ มีมากมายหลายหมู่มวลดอกไม้ ตลอดทั้งระบบน้ำใสไหลกระเซ็นออกมาให้เราเห็นเป็นสิ่งที่ประจักษ์ต่อสายตาเนาะ แต่ก็ต้องใช้เวลาจ้ะ มานานตอนนับตอนทำนี่ เราก็บอกว่านาน แต่เราเดินมาเรื่อยๆนะ จากวันนั้นถึงวันนี้ ในที่สุดทุกอย่างเราก็มีตามวัตถุประสงค์นี่แหละ พี่น้องเรา